อ่ะไปที่ล่างก็ได้ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบไม่รีบ เออไม่รีบไม่รีบ
มา เอาแก้วเมื่อคืนที่ให้อันนั้นมาอยู่ไหนจุ๋ม
ในขวดลงพานนี่นะ
นี่นะขวดลงพาน
ตั้งจิตนั่นแหละพานทองรองรับนั่นแหละ
นะจ๊ะ
นี่ไง
พานเนี่ยลงพาน
ใส่พานเนี่ย
รัวเปล่าไม่รู้
พานเงินพานทองเนี่ยจะได้รวย รวยทั้งชาตินี้ทั้งชาติหน้า <laughs> เอาตั้งจิตตั้งใจดีๆนะโยมเนาะ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา จันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตราโยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ มาวาทันติอายุวันโนสุขัง พระรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาโทกโรกภยาเวราโสกาสาตุจุปัตตวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสะโตชยสิทธิธนัง มังโสเทภะกยังสุขังบารังสิริอายุ โนจะโภคังวุติจยัสสวาสตวัสสาจะอายุ วสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังค
ที่มีกองผลไม้กับพระให้หน่อย
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทา
ที่เป็นรูปภาพ
เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทา Bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เอา เสร็จบริบูรณ์สมบูรณ์ นี่แหละได้บุญเยอะตรงที่ตากแดดนั่นแหละโยมเอ้ย หายากนั่นนะ <laughs> ไปทำที่ไหนไหนก็ไปทำมาแล้ว เพิ่งได้ตากแดดอยู่ที่วัดป่าปอ เอา พักโยมพักหลบแดดหลบฝนได้ ตากประท้วงเทวดา มันร้อนเหลือเกิน ฝนไม่ตกนะ เทวดาใจดำให้ฝนไม่ตกให้รู้ไปนะ นั่งตากแดดใช่ไหม เอา นิมนต์ นิมนต์ครูบาอาจารย์ละออกสองหลังเนาะ เออ เอาไป เออ เอา เดี๋ยวไปทางนั้นให้ เอามาครูบาอาจารย์ได้ โอ้ย รบกวนนั่งตากแดดครูบาอาจารย์เนาะ
มันไปใส่ต้นโพให้แม่หน่อยนะ
16 ดอกพอ 16 ดอก 16 ดอก เอานี่ไปด้วย ความจริงมันจะต้องบวงสรวงตรงนี้แหละ เอามายกมานี่กันเลย เออ ยกมานี่เลย เออ เออ วางนี่เลย น้ำขวดก็เปิด ใส่หลอดใส่อะไร ตั้งตรงนี้ ตั้งเป็นแถวไว้เลย น้ำหวงน้ำหวานมีไหม อะไร ตั้งตรงนี้เลย เป็นแถวเลยเนี่ย บวงสรวงตรงนี้เลย เออ เปิดขวดเลย สี่ขวด เปิดให้ได้สี่ขวด เรียงแถวเลย
หนูมีอีกเปล่า
เตรียมซองปัจจัยไว้แปดซองนะ ถวายพระ เออ เปิดฝาไว้เลย แล้วก็ตั้งไว้ มีหลอดไหม
มีหลอดไหม หลอดน่ะ เอาหลอดมาสี่หลอด
เออ นั่นหลอดสี่อัน ตั้งเรียงเป็นแถว